วู้ฮู้ เออ รถเกือบพัง บอกเลยว่าขี่รถอย่างนี้นี่แหละ รถมันไม่ได้พังเพราะลูกกระสุนนะครับรถมันพังเพราะผมเนี่ยขี่ไปชนนู่นชนนี่
มาใกล้ดีมาใกล้ดี มาใกล้
กัปตันนะครับกัปตัน ไปแล้วอ่ะลูกเรืออยู่นี่อยู่เลยอ่ะ ห่างกับลูกเรือ300 กว่าเมตร
ชนไอ้น้องชนชนไอ้น้องชน ชนชนชนให้หมดน้องชนให้หมด
โอ้ย
ดาวไอ้น้องแตกสองดาวสอง สวยน้องสวยสวยทำดีมากไอ้น้องบนอีกตัวหนึ่งบนอีกตัวหนึ่งหลังมาหลังมาน้องหลังมา
ไอ้ดอกป้าอยู่ไหนวะ
หลังมาน้องหลังมาหลังต้นไม้ หลังไอ้ดอบตายไส้เวทกล้าท้าทามนาดมืดท้าทามนาดมืดไอ้นนท์มึงลาดกู What the fuck? โอ้ยเฮียนนท์ไอชิบหายไอสารเลว เอ้ยไอ้นนท์มึงลาดทำไมวะไอชั่วโอ
นี้ส่ง 10 ดาวแต้มเท่าไรครับอยากเล่นด้วย
้ย ขอบคุณ10 ดวงจากคุณแพงแต้มเท่าไหร่อยากเล่นด้วยครับแต้มเท่าไหร่ผมแต้ม17,000นะอยากเล่นด้วยแรงอะไรก็เล่นได้หมดนะ
ได้ กูเลยเนี่ย
มึงลาดกูไอเวน
จี
มาติกาตู้
ว้า ยูบี จี ผมขอให้ดาวขอให้ดาวขอให้พี่ดาว
ดาว
เอ้ย เออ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 
พี่เป็นกัปตันที่ดีมากผมบอกเลย
ใช่น้องกดติดตามกดไลค์กดไปกดหัวใจสัก100 หัวใจพี่เลยน้อง
ติดตามมาแล้ว
ไปต่อ
ขับ
วันนี้เรียนแรง10 คิว 0 ดาวสวัสดีน้องจุฑาทิพย์สวัสดีครับผมกินข้าวยังสวัสดีสีฟ้าสวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์พี่ตาเขหรือเปล่า ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้รีแรงนะวันนี้รีแรง ชาร์จบัตเตอร์
ยิงลูกเรือไม่พอนะไม่ยุบลูกเรืออีก
เลยก็ตี คิดเลยว่า
สุดยอด
ลูกเรือกระจอก
อะ
ลูกเรือกระจอก
จะ
ก็มาดิครับรู้จักกระเป้ากัปตันชิบะ รู้จักปะ
ใจ ใจ
รู้จักปะกัปตันชิบะรู้จักปะ
เฮ้ยตัวนึง ตัวนึง ตายวงไปเลย เฮ้ยพี่ชี้รอด้วย
ไอ้เหี้ยรถกูติดไอ้สัส
เยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ยรถกูติด ไอ้นอนรถกูติด แตก เม็ดเดียว เม็ดเดียวแตกรถติดรถติด
พี่ขวามือขวามือตู้ม่วงตู้ม่วง
โอ้ยน้องอีกให้กัปตันผู้นี้เข้าวงก่อนจะขิดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยลูกเรือพี่ไปหวัดละ
โอ้
เออฝันดีครับน้อง
เจอแค่กัปตันคนเดียว
<laughs> พี่ชีแต๋วแตกโอ้ย
ใจเลยไม่ดื้อว่ะ
โอ้ยรถติดโอ้ยบักบึก
ถ้ากับไม่ติดท็อป